ปลากำลังเล่นเหยื่ออยู่นะครับ ครับนะหลังจากเราทำเป็นสามเหลี่ยมนะนี่อย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับประมาณนี้ให้เรากะนะ ให้เราชนกันอย่างนี้นะแล้วเราก็หักตัวนี้ลงนะ ไว้สำหรับเสียบลงในรูนี้อย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้นะ เราก็ คล้องเลย โชะ โชะนะครับ มันเป็นอย่างนี้ นะ จะให้มันเหลี่ยมไหนก็ได้นะครับอย่างนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ ไหลลงไป ทีนี้เราก็เอาไว้ดูนะครับ ไปดูอาการปลานะครับ ไปดูเวลาปลายกนะครับ มันจะทำให้เรามองง่ายนะครับ นี่ ทีนี้เราก็นั่งดูอาการได้เลยนะครับนะ ถ้าปลาเล่นก็จะมีอาการนะครับ นี่คือปลากำลังเล่นนะครับเห็นไหม ปลากำลังเล่นเหยื่ออยู่นะครับ ไม่ดูง่ายนะครับนะเพราะว่าสายมันก็สีขาวมองยากนะครับแต่ว่าเราห้อยสีขาวเงี้ยมันก็เด่นนะครับนะเรานั่งไกลๆมองมาก็เห็นเลยนะครับนะว่าปลากำลังเล่นเหยื่อเราอยู่นะครับ